คลิปนี้มารีวิวตะเกียง LED Camping ตัวนี้นะครับผมนี่ ตัวเล็กนะฮะแล้วก็น่าจะพกพาสะดวกนะตัวมันแค่นี้เองครับ กำมือหนึ่งผมนะฮะประมาณนี้แล้วก็ที่ห้อยผมว่าความยาวประมาณ20เซนอันนี้กะเอาเลยนะฮะ ความยาวแล้วก็มันจะเป็นหนังยางนะครับคุณผู้ชมหนังยางแบบนี้นะครับยืดได้แบบนี้แบบนี้เนี่ย นะฮะอันนี้ส่วนตัวผมนะครับผมไม่ชอบหนังยางแบบนี้เลยเหตุผลเพราะอะไรรู้ไหมฮะเวลาลมพัดมันก็จะดิ้นแบบนี้ครับเนี่ยผมไม่ชอบเท่าไหร่เนี่ย มันก็จะดิ้นดึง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 แบบนี้เลยฮะเวลาคุณเปิดไฟไฟมันก็จะสายไปสายมานะครับนะฮะเวลาแบบลมพัดแรงๆอะไรแบบนี้ แต่ถ้าคุณผู้ชมรับได้ก็โอเคนะแต่ว่าส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ผมชอบแบบนี้มากกว่าเนี่ยหูเป็นสแตนเลสแบบเนี้ยเนี่ย นะครับ อ่ะเวลาลมมาก็แค่เนี้ยเห็นไหมครับอ่ะเวลาลมมาเนี่ย เวลาลมมาแค่นี้เองนะครับเห็นไหมแค่นี้อยู่แล้ว เนี่ยต่อมาตัวแฉ่งจะเป็นพลาสติกนะครับนี่ฮะตัวนี้จะเป็นสีเขียวนะมันมีสีดำด้วยนะครับคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมอยากจะเล่นนะหลักๆมันจะมีสีครีมสีเขียวสีเขียวคือสีนี้นะครับแล้วก็สีดำแล้วแต่คุณผู้ชมจะเลือกเลยว่าอยากจะคุมโทนแบบไหนนะก็สามารถเลือกได้แล้วก็ตรงรั้วนะฮะจะเป็นเหล็กนะครับเหล็กนี่ นะฮะนี่ ทีนี้เรามาดูข้างในกันบ้างข้างในจะเป็นหลอดทังสแตนครับเห็นไหมฮะสีเหลืองๆหลอดทังสแตน3หลอดนะทำให้แบบแสงสว่างกระจายทั่วทั้งทิศแล้วก็ด้านในอีกนี่ด้านในตรงนี้นี่ตรงนี้ฮะ ก็จะมีหลอด LED สีขาวแล้วก็สีเหลืองนะฮะแล้วก็ปุ่มกดจะมีเพียงปุ่มเดียวคือตรงนี้นะครับแล้วก็ด้านหลัง ก็จะเป็นที่ชาร์จ USB Type C นะฮะแน่นอนว่าในชุดมี USB Type C แถมมาให้ในการชาร์จนะฮะทีนี้กดเปิดมีปุ่มเดียวนะครับกดเปิด หนึ่งครั้ง นี่ฮะก็จะเป็นหลอดทังสแตนแบบนี้ครับโหสวยนะนี่ หลอดทังสแตนคลาสสิกนะครับสีเหลืองนวลนะเวลาแต่งเต็นท์ก็สวยงาม นี่คือความคลาสสิกของหลอดทังสแตนครับที่นัก camping หลายๆคนหลงไหล ก็จะเป็นประมาณนี้กดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็น LED ครับ LED สีเหลือง นี่กดอีกหนึ่งครั้ง ก็จะเป็น LED สีขาวครับ มีสีขาวด้วยนะตัวนี้นะฮะ แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งก็จะเปิดทุกอย่างเลย LED สีขาว LED สีเหลืองแล้วก็หลอดทังสแตนนะครับ อันนี้คือสว่างมากนะสว่างมากนะครับผมต่อมาเร่งหรี่ทำอย่างไรกดหนึ่งครั้ง นะฮะเสร็จแล้วคุณผู้ชมกดแช่ไว้มันก็จะเร่งกับหรี่แบบนี้ครับ อันนี้คือหรี่ อันนี้คือหรี่สุดนะกดอีกครั้งหนึ่งมันก็จะเร่งขึ้นสุด มันก็จะกระพริบบอกว่าเฮ้ยสุดแล้วนะอะไรประมาณนี้ กดอีกครั้งหนึ่งก็จะหรี่ลงสุดมันก็จะกระพริบ บอกว่าประมาณว่าเฮ้ยอันนี้หรี่หลุดสุดแล้วนะอะไรแบบนี้นะครับทีนี้ถ้าคุณผู้ชมอยากจะเร่งหรือหรี่นะครับให้คุณผู้ชมกดแช่ไว้ถ้าพอใจปล่อยมือครับแบบนี้ ผมลองดูนะผมลองหรี่ลงนะครับกดแช่ ผมพอใจประมาณนี้ ไม่ต่ำสุดไม่แรงสุดกลางๆแล้วกันประมาณ 60-70% ผมพอใจผมก็แค่ปล่อยมือแค่นั้นเอง ทีนี้ผมลองปิด แล้วก็เปิดใหม่มันจะยังจำค่าแสงหรือเปล่าลองดู ยังจำอยู่ครับเฮ้ยอันนี้ดี อันนี้ดียังจำค่าแสงที่เราต้องการนะฮะเราไม่ต้องการแสงสว่างขนาดนั้นแล้วก็เราไม่ได้ต้องการแสงที่สลัวอะไรขนาดนั้นนะครับ เฮ้ยอันนี้ดีครับอันนี้ดีเลยชอบนะมันจดจำค่าแสงที่เราตั้งได้ นี่ โอเคทีนี้ผมอยากรู้ว่าหลอด LED เร่งหรี่ได้หรือเปล่านะมาลองดูกันตรงนี้ก็จะเป็นหลอด LED นะครับลองกดดูปึ๊บ เฮ้ยได้ครับอันนี้คือหรี่นะผมลองเร่งดู เฮ้ยได้เหมือนกันครับได้เหมือนกันเหมือนหลอดทังสเตนเลย เวลาคุณผู้ชมชาร์จนะครับมันจะขึ้นสถานะแบบนี้ฮะสีแดงๆที่ปุ่มกดนะฮะเวลาเต็มก็จะเป็นสีเขียวเวลาชาร์จก็จะเป็นสีแดงแบบนี้ครับแล้วก็ตัวไฟจะมีโหมดพิเศษนะครับคุณสามารถกดปุ่ม2ครั้ง ปึ๊บปึ๊บนะฮะไฟสีแดงก็จะขึ้นแบบนี้ อีกครั้งหนึ่ง ก็จะเป็นไฟสีแดงกระพริบแบบนี้ฮะน่าจะเป็นสัญญาณ SOS ใช่ไหมฮะแบบนี้นะครับ ประมาณนี้ไม่รู้ได้ใช้หรือเปล่านะแต่มีให้ก็ดีครับมีให้ก็ดีนะ เนี่ยนะฮะเดี๋ยวมาทดลองความสว่างกันดีกว่านะครับว่าตัวนี้มันจะสว่างขนาดไหนนะมาทดลองความสว่างกันนะครับ1 2 3ฮะ ก็จะประมาณนี้นะ ก็ถือว่าโอเคครับถือว่าโอเคสว่างเลยนะอันนี้คือสว่างสุดนะฮะ เดี๋ยวลองหรี่ดูนะฮะมาลองดู หรี่ต่ำสุดประมาณนี้ครับ นี่คือหรี่ต่ำสุดก็จะไฟสลัวสลัว แต่ว่าก็พอมองเห็นอยู่นะครับนิดนึงนิดนึงนะถ้าใช้ในแคมป์จริงๆผมจะตั้งประมาณนี้นี่ฮะ ผมจะตั้งประมาณนี้ ไม่ต่ำไปไม่สูงไปนะประมาณนี้เลยนะ ต่อมาหลอด LED ดูบ้างนะฮะ ตัวนี้เป็นหลอด LED สีเหลืองก็จะประมาณนี้นะครับผม ถ้าเป็นหลอด LED แสงมันจะพุ่งลงด้านล่างนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าถ้าเป็นหลอดทังสเตนอะแสงมันจะพุ่งออกด้านข้างต่อมาเป็นสีขาวลองดู สีขาวก็จะประมาณนี้ มันพุ่งลงด้านล่างครับคุณผู้ชมอาจจะไม่เห็นเท่าไหร่ เดี๋ยวผมมาโชว์ให้ดูนะฮะ ก็คือแบบมันพุ่งลงด้านล่างอะครับประมาณนี้เดี๋ยวผมชูให้ดูแล้วกัน มันถึงจะได้เห็น ประมาณนี้นะ ต่อมาคือติดทุกอย่างเลยนี่คือติดทุกอย่างเลยนะฮะอันนี้โอ้โหสว่างจริงครับสว่างจัดเลย นี่คือติดทุกอย่าง เนี่ยเอาไว้ใช้กรณีฉุกเฉินนะเผื่อหาของไม่เจออะไรแบบนี้นะฮะใช้โหมดนี้ โหมดเปิดไฟทุกดวง 8:58 ผมตีเป็น9 โมงนะครับโอเคครับผมมาลองดู อันนี้ไม่ได้สว่างสุดนะครับแต่ว่าเป็นความสว่างที่ผมมองว่ามันพอดีกับการใช้งานของผมนะไม่สว่างไปไม่เบาไป9 โมงนะครับโอเคครับ ตอนนี้เที่ยงนะครับเที่ยงก็ยังสว่างอยู่นะฮะนี่นะครับ เสียดายอย่างหนึ่งที่มันไม่มีเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่บอกฮะ มันไม่มีแบบ4ขีด3ขีด2ขีดอะไรแบบนี้นะ อันนี้เราก็ไม่รู้เลยว่ามันเหลือกี่ขีดนะฮะ ก็ไม่เป็นไรดูกันยาวๆครับ ตอนนี้เวลา 16:55 เกือบ 17 นาฬิกาแล้วนะฮะ ก็ยังติดอยู่นะครับ ยังสว่างอยู่นะ เอางี้แล้วกันนะครับคุณผู้ชมทุ่มหนึ่งถ้ามันอยู่ถึงนะ งดการทดสอบแล้วกัน ถ้าทุ่มหนึ่งมันก็10ชั่วโมงพอดีใช่ไหมฮะ ผมว่ามันนานเกินไปแล้วนะลองดูว่ามันจะถึงทุ่มหนึ่งได้เปล่า ตอนนี้ทุ่มหนึ่งเรียบร้อยนะฮะ ติดเหมือนเดิมครับผม ไม่มีทีท่าว่าแสงมันจะ drop อะไรเลย <laughs> 10 ชั่วโมงเต็มๆครับที่เปิดยาวขนาดนี้ ทีนี้มาดูการแกะดูบ้างนะฮะผมว่าง่ายนะครับนี่ฮะมันมีแค่3จุดแค่นี้เองเนี่ย1 2 3เห็นไหมตรงหมวกเสร็จแล้วเราก็จะเอาคีมนะครับมา ค่อยๆแบบขันออกนะ เกลียวซ้ายนะครับคุณผู้ชมนะคุณผู้ชมอยากจะเอาออกนะ เกลียวซ้ายคือคลาย เกลียวขวาคือขันแน่นนั่นเอง หลังจากที่ขันออกหมดแล้วก็ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ถอดหมวกออกใช่ไหม เนี่ยฮะคุณผู้ชมพอถอดหมวกออกเสร็จมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่กด เนี่ยที่กด นี่ นะฮะ เสร็จแล้วโอ้โหผมว่านี่คุณผู้ชมมัน service แบตง่ายมากครับคุณก็แค่ถอดแบตออกไอตัวแบตมันจะมีสลักอยู่คุณก็แค่ถอดสลักออกแล้วก็ถอดแบตออกเดี๋ยวผมลองถอดดูมันก็จะเป็นสลักแบบนี้นะครับเสร็จแล้วคุณผู้ชมก็แค่ดึงแบตออก เนี่ยถ้าคุณจะเปลี่ยนเห็นไหม เนี่ยง่ายๆเลยครับตัวแบตก็จะเป็นน่าจะเป็นแบต18650นะครับอันนี้คือแบต18650ที่ผมมีนะฮะเดี๋ยวลองเทียบกันดู ปึ๊บ ตรงเป๊ะทุกอย่างครับ นี่ฮะอันนี้คือแบตผมนะอันนี้คือแบตจากตะเกียงขนาด รูปทรงเหมือนกันความสูงเหมือนกันนะฮะถ้าคุณผู้ชมจะเปลี่ยนคุณผู้ชมก็หาแบต18650ที่ความจุเยอะกว่าตัวนี้เพราะว่าตัวนี้ตามสเปคมันบอกว่า 2,000 มิลลิแอมป์นะครับ คุณก็หาความจุที่สูงกว่า 2,000 เอาสัก 3,200 ก็ได้18650 3,200 มิลลิแอมป์มีขายผมจะเอาเข้าไปเหมือนเดิมนะฮะฟึบเข้าไปเสร็จแล้วตัวสลักก็เอาเข้าไปเหมือนเดิมครับ ล็อกเรียบร้อยเสร็จแล้วลองเปิดดูนี่ฮะ ทำงานได้ปกติสุดยอดครับ service ง่ายเปลี่ยนแบตง่ายมากไหนๆสินค้า2ตัวนี้มันก็มีความใกล้ๆกันนะครับเรื่องของราคานะตัวนี้ผมลืมบอกไปนะอยู่ที่ประมาณเกือบๆ300นะครับไอ้ตัวนี้นะตัวนี้เกือบๆ300ตัวนี้ ราคาอยู่ในตลาดปัจจุบันประมาณ260นะครับ ส่วนต่าง2ตัวนี้ส่วนต่างประมาณ40บาทนะฮะ35ถึง40บาทผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นเหตุผลหลักหรือเปล่าที่คุณตัดสินใจซื้อตัวไหนตัวหนึ่งนะครับอันนี้แล้วแต่คุณผู้ชมเลยเท่านึงอะครับนี่เท่านึงเลยนี่แต่อันนี้ดีหน่อยมีหลอดทังสเตน4หลอดนะ ไอ้นี่มี3หลอดแต่ถามว่าตัวไหนพกพาดีกว่าตัวนี้พกพาดีกว่าแต่ถามว่าตัวไหนมันสว่างกว่าผมว่าตัวนี้นะเพราะว่าแบตมันใหญ่กว่า แล้วก็หลอดทังสเตน4หลอดหลอดยาวกว่าตัวนี้ด้วยซ้ำนะครับตัวนี้นะจะหลอดจะยาวกว่าตัวนี้ นะสังเกตดู ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะครับ ตัวนี้ได้เรื่องของการพกพานะครับ สะดวกสบาย ตัวนี้อาจจะได้เรื่องของความสว่างที่มาก แต่ว่าก็แลกมากับความใหญ่ของมัน ตัวนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็ดีเหมือนกัน แล้วแต่คุณผู้ชมจะเลือกแล้วกันเนาะย้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวทิ้ง link สั่งสินค้าไว้ที่ใต้คำอธิบายด้านล่างนะครับ สามารถกดสั่งซื้อได้เลย ผ่านแอปพลิเคชัน Shopee นะครับผม หวังว่าจะมีประโยชน์นะคุณผู้ชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ